จากความสำเร็จของโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดย InTouch ที่ได้สนับสนุนองค์ความรู้ในการปลูกข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่โดยไม่ใช้สารเคมีให้แก่ชาวนาชุมชนบ้านดักขนนและพื้นที่ใกล้เคียงในตำบลธรรมามูล ทำให้ชาวนาสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต และฟื้นคืนระบบนิเวศในแปลงนาให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ ในปี 2556 InTouch จึงได้ขยายโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยนำแนวคิดและองค์ความรู้ไปถ่ายทอดให้แก่ผู้ต้องขังในเรือนจำชั่วคราวโคกตาบันสังกัดเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การทำนาโดยไม่ใช้สารเคมี ไว้เป็นอาชีพทางเลือกในการใช้ชีวิตในสังคมภายหลังพ้นโทษ
ปีที่แล้วทำที่ดักขนนปีนี้ก็ทำที่ดักขนนต่อ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาประสานเราได้รับคำขอจากเรือนจำชั่วคราวโคกตะบันแห่งนี้นะครับซึ่งเราก็ได้มาร่วมมือทำที่นี่เนี่ยมีพื้นที่เกือบ100 ไร่ แล้วก็ใช้ผู้ต้องขังเป็นผู้ปลูก นอกจากที่จะได้ผลผลิตข้าวแบบที่ดักขนนแล้วเนี่ยก็ตั้งใจจะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่นี่อีกด้วย
โครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดย InTouch ยังได้สนับสนุนการจัดทำแหล่งเรียนรู้การปลูกข้าวอินทรีย์ณเรือนจำชั่วคราวโคกตาบันสังกัดเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์ สำหรับให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาศึกษาชมนิทรรศการและแปลงนาสาธิต เพื่อเป็นการขยายองค์ความรู้การปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีให้เผยแพร่ออกไปสู่สังคมในวงกว้างมากขึ้น